สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลเนชั่นลีกครับนะครับคู่ระหว่างยูเครนนะครับปะทะกับเยอรมนีนะครับเตะกันคืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ เกมนี้ทางด้านยูเครนนะครับยังคงเจอปัญหาเดิมๆในการเจอกับทีมยักษ์ใหญ่อีกนัดนะครับเนื่องจากขุมกำลังหลักหลากหลายนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่กักตัวจากการติดเชื้อโควิดนะครับทำให้โดนฝรั่งเศสไล่ถล่มยับเยินไปในเกมที่แล้วนะครับหนึ่งประตูต่อเจ็ดเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ มาเกมนี้แม้จะเป็นเกมทางการในรายการเนชั่นลีกนะครับแต่เชื่อว่าผลลัพธ์ดูจะออกมาไม่จืดนักนะครับ จริงอยู่นะครับที่เยอรมันจะจัดชุดแบบผสม รวมกับแข้งหน้าใหม่หลายรายนะครับต่างยกระดับตัวเองมาเป็นแข้งชั้นแนวหน้าในทวีปยุโรปแล้วนะครับมองราคาเปิดต่อแค่ลุ้นชนะขาดนะครับ มองยังไงก็น่าลงทุนกับบอลเต็งอย่างเยอรมันละครับ เรทราคาเปิดมาให้เยอรมันต่อ หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมฟันธงเลยนะครับอยู่เยอรมันฝันดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง